ทำหน้าที่ลูกผู้ชายนุกธนาดลเข้ากราบลาผู้มีพระคุณเพื่ออุปสมบทเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะ พัทธสีมาวัดศรีประชาสรรค์ ตำบลบ้านหัน อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่นดอโดยนุกนำพวงมาลัยกราบลาสิงห์ณัฐภพเจออน ภรรยาสองบิ๊กบอสค่ายสิงห์ พร้อมศิลปินร่วมค่าย รวมถึงกราบลา คุณแม่เบญจวรรณของปายปายอ โอริโอวอยกายกรรม ทีกรรม มโนกรรมข้าพเจ้า นายทนดลสิริแวว ขอกราบลาผู้มีพระคุณที่ดูแลข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุปสมบท ทดแทนพระคุณบิดามารดา ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดยกโทษ ขอให้อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยดอซึ่ง ยี่สิบเก้า มิถุนายนมีพิธีปลงผม บายศรีสู่ขวัญนาค เลี้ยงพระเพลง จากนั้นแห่นาครอบหมู่บ้าน และเข้าพิธีอุปสมบท เป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา งานบุญใหญ่สำคัญในชีวิตของลูกผู้ชายชื่อ นุกครั้งนี้ เอฟ ซี ครอบครัว คนรอบๆข้างอิ่มบุญแน่นอนโครเมียม ข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่งนุกธนดล